มีลูกสองเชือกแล้ว
เอา ย่างร่วมกันอยู่บ้านนี่ ไปบ้าน ไปบ้าน ไปน้องไปบ้านไป
โอ้แม่งดีโอ้ยอย่างเนาะ
มาไปบ้านมา
เดี๋ยวมาเลย
เอ
ว่านน่ะ
อ
ไปไปบ้านไป
สวัสดีค่ะ
กินบ่ให้พี่ดาวกินได้ตัว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
กินของเขาจะเป็นเขา
จะไปทางไหนเด้อตกลมเด้อ
ป๊าด
อะไรนะผมเนี่ย
อย่าไปทางพุ่นเด้อตกลมเด้อ มีแต่ผู้หุ่นดี
มีแต่หุ่นดีๆ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา
อ้อมแม่หางดีไปแล้วโอ้ยแม่หางดีมีลูกสองเชือกแล้ว
ย่างร่วมกันอยู่บ้านนี่ ไปบ้านไปบ้านไปน้องไปบ้านไป
โอ้แม่งดีโอ้ยอย่างน้อยหน่อยสองคนนี่เป็นว่า
ถอยถอย
หมุนไปหมุนมาอยู่คนเดียว
ทำไมลบทำไมเฮา ลบทำไมเฮาโอ้ยเนาะ
ไปไปไปบ้านเอาไป
โอ้ยไปแล้วหมุนไปแล้ว
ไป ไป
อยากอ้อมแม่หางดีเฮ็ดหยัง
ไป อุ้ยยามวนกันอยู่บ้านนี่
เอาปุ่น
โอ้ยเอา
ปุ่น
ไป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 
เอา
ปุ่น
มาน้องมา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 
แม่งดีโอ้ยอย่างน้อยเด็กหน่อยสองคนนี่เป็นว่า
มา
ไปเล่นพุ่นแหม่
มา นี่มามามาเอิ้นมา
โอ้
เชี่ยแม่หางดีอยู่บ้านนี่
ไปขอ
มาไปบ้านมา
เดี๋ยวมาเลย
เอ
ว่านน่ะ
อ
ไปไปไปบ้านไป
อย่างกวนกันวุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่นนะ
พี่ดาไปทักพุ่นละมิง
มุ่นพี่ดาวไปแล้วพุ่นนะนี่
กลัวพี่ดาวเมาแม่ตัวเองเหรอฮะ
กินนมก่อนเนี่ย
ที่ตัวเองไปอ้อนแม่แป้งดิฮะ
แม่เนาะกินนมแล้ว
เอ้ ย
กินนมแล้ว
กลัวพี่ดาวมากินนมแม่ตัวเอง พุ่นพุ่นพุ่น
พุ่นตามพี่ดาวไปเร็ว
ไปตามพี่ดาวเลยลูกพี่ดาวไปบ้านแล้ว พี่ดาวไปบ้านแล้วพุ่น โอ้ บ้าน ไปเลยพี่ดาวกลับบ้านเลยเร็วเร็วเร็ว
ดาวไปจอย
กินนมโชว์
พี่ดาวไปจอย
โอ้โห พี่ดาวส่งเสียง ทักทายกับแม่เลยนะคะเสียงเจ้าเจ้าเลย ป้าเติมพลังโดนแท้ลูก เติมพลังครับอุ้ยดูจับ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  คุณแม่ก็ง่วง ข้าวดูดนะลูกแม่ง่วงแล้ว แน่แน่เปาเปาหยุดหยุดหยุดเด้อบ่ไปเด้อทางผุนเด้อ
โอ้ยมันจะเป็นตกลงของเขา
แน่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 มาพี่มาพี่มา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 
ไป
สิไปหาอันคุณตาอัน
ตัง
เงินเด้
ตัง
ไปหาตาเงินเด้
กล้วยเยอะเอากล้วยผมเบิ่งได้พ่อ
<laughs>
ให้พี่ดาวกินแล้วเจ้าของไม่กินอย่างนี้ ให้เจ้าของเราไม่กินเนาะ ไปห้องเตรียมเข้าป่า ห้อง เตรียมตัวเข้าป่า
ฝึกฝึกฝึกเข้าป่าพาจะไปเข้าป่า
เออไปห้องไปสู่น้อยแล้วไปเข้าป่าบัดนี้มา
<laughs>
ไปเลย สู่น้อยแล้วไปสู่น้อยแล้วไปเที่ยวแล้วบัดนี้ ไป ไป ไปเที่ยวแล้วบัดนี้ไปสู่น้อยเนาะมีเที่ยวเลยตัว มา มาไป โอ้ยเดี๋ยวไปเรียน ไปไป
เตะเตะ
เออเอ๊ะ
เตะ บ่เตะ
บัวเจ๊วะ ลืมอยากนอน
ไปไปนอนไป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 มามามาไปนอนไป
ตาบือ ตาบือเหรอ มามามา
จับช้างหน่อยไปนอน
มาพี่
ง่วงแล้วแล้วก็ไปนอนไปกล่อมนอนเลยพ่อเปา
ถอยถอยถอย
แล่นแล่นแล่นผู้ใดสินอนผู้ใดสินอนเร็ว
มามาเอา เดี๋ยวนี้
<laughs> รู้รู้รู้
แล้วเขาจะพาไปนอนเที่ยวนี้
<laughs> เหมือนรู้เลย
ว่าดีครับ เอา
<laughs> เหมือนรู้ว่าจะโดน เหมือนจะโดนนะคะ <laughs> นี่รู้แล้วเหมือนรู้
เอา นิ่ง นะ ตาม
ไปไปพ่อเปาจะให้นอนแล้วไป
นิ่ง
เก่งเก่งมากเก่งมากเย้ย เก่ง
หัวตัวอีก
อุ้ย <laughs> ได้กินบ่พ่อเปาทางนั้นได้กินบ่
เอา ตาม
อ้า จำบ่
เดี๋ยวต้องหันตัวยู่ไหมเนี่ย ต้นไม้ไหม เฮ้ย นี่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  เอา มา มา
ไปพ่อเปาจะกล่อมนอนไปพ่อเปากล่อมนอนเด้อ
มา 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 เอา คือเขานี่
คุณแม่ว่าบ่มีกล้วยติเป่าเปาดูคุณแม่ <laughs> คุณแม่ควานไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาให้แน่ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงแค่ตัวลูกก่อน เดี๋ยวสิรุดจ้างหน่อยสิรุด
เดี๋ยวช้างน้อยจะไปป่วน
รุดเราไล่จับกันวะนี่ เอา
เสียง
เสียงน้ำ
เสียงแล้ว
เสียง เสียง
เสียงไหนแล้ว
เสียง เออเสียงเสียง
บ่มีน่ากิน
ลุง
ยกขาทำไม
ใส่ปัก
เออ เสียงไปเสียงมา
ปัก เสียงบ่
ปากแตก
ไปไปนอนเลย
เดี๋ยวเอากล้วยมาไป เอากล้วยมาให้คุณแม่ชิม
แบบนี้ก็ เนี่ยมันหวานมากแทกปาก
รอสร้างหน่อยนอนนะ
มา
ดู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 
ลงขึ้นกันเลย
โอ้โหคุณแม่ไหม
พุ่นน่ะมือเพิ่นแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันซั่น
คุณน่ะ
พุ่นเฮ้ย
โอ้ ย
โอ้
เล่นแล้ว
ย
บักกอกใส่จักบาทกันนะแม่ว่า ตีดากเลยเวลายกขาไม่ได้ตีตูดผมเนี่ยพุ่นน่ะ
พุ่นเนี่ย เออ เพิ่นยิ้มแล้วเพิ่นก็แกล้งแกล้ง
แม่กอบเอาเลยตัว อยากเรียนดีหลายติแม่ว่า
มือบ่ได้กินเลยแม่บอก
หมดแล้ว
บ่ โอ้ยเหียมือคุณแม่ก็เฮ็ดเหียแล้วนี่
เฮ้ยแม่ผมกินน้ำแน่แม่ แม่ผมกินน้ำแน่
นั่นละตัวนั้นล่ะกินเลยมันเหียมือแม่ เพิ่นน่ะเพิ่นเก็บเทื่อละหลายอันเด้แล้วเพิ่นก็บัดนี้
เฮ็ดตามแม่เด้ ไปนอนได้นั่น
เอานอนบ่
นอนได้นั่นแมน หาหม่องนอนได้นั่น
สร้างอ้วนเนาะ ลมก็เย็นสบายนะ หาหม้องก่อนหาหม้องก่อน ค่ำก่อน บีบๆหาหม้องนอนก่อน
เอ้ยแซ่บคุณแม่ว่าแซ่บ
หาแล้วเริ่มหาแล้ว
กำลังหาหม่องนอนครับ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ